And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try.
เมคาคุซิตี้แอคเตอร์ Hibiya ฮะกับ Game อยู่บ้านฟรีสไตล์ นะ อยู่บ้านเทลฟรีสไตล์หรือเรียกภาษาชาวบ้านก็อยู่บ้านตามสบาย ก็เราก็เหลืออีก10ด่านที่เราต้องเคลียร์ให้เสร็จนะ จะได้จบกับ Game นี้สักทีนะโอเคมา ไป ดึกดึกดำดีไป ไป ไม่สนคะแนน คะแนนตูไม่สนตูจะไป ตูจะไป นั่นแหละ เล่นหมดทุกด่านจะสนคะแนนทำไม นะเร็วๆพุ่งไปเลย เม็ดจิ๊บ เอ้ โอ้โห ต้องไหลมั้งเนี่ย ไหลแล้วก็ขึ้นไม่สนไม่สนไป ไป ไม่สนอะไรนอกจากเคลียร์โปรเจกต์ให้เสร็จเร็วๆเร็วๆ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บค่อยๆไป ค่อยๆไปนั่นแหละ ไปอู้ลี่ มันติดอะไรตรงนั้นวะเฮ้ย ค่อยไป ม้วนหนึ่งทีแล้วก็พุ่งไป โอเคลองจำโอ้โห ยาว ลองยาวมาก ฟิป ฟิปและ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ340องศา อึ๊บ โอ้ โฮลี่โอ้ ต้อง ตกใจหมด มุงเข้าเส้นชัยไปเลยนั่นแหละ นะ ง่ายๆของกล้วยกล้วยโอเค ด่านที่สอง ฮึบ อ้าวใครเนี่ยพี่ส้มสตีฟจีบี เดี๋ยว ไม่มีการรอ ไม่มีการรอกันเลย รอกันบ้างสิ รอกันบ้าง ไป อึบ อึบอู้ เกือบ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  อู้ ไอ้ทั้งไหล เอา แล้วเมื่อกี้จะทำไมโอ้ตกใจเสียงระเบิด นึกว่าเราโดนชนอะไรซะอีก จะทำให้ตกใจสิเฮ้ย ขึ้น โอเค ม้วนแล้วก็พุ่ง แล้วก็พุ่งอีก แล้วก็ไป ทำไมเราต้องมาขับรถบนเศษซากปรักผักพังเยอะแยะมากมาย ก็ไม่รู้อู้ จะถึงยัง ถึงที่เหอะถึง ไม่ถึงลงล่างก็ได้ ไปพวกเราเส้นชัยเลยไม่ต้องหาอะไรแหละโอเค มา ด่านที่3จับเวลาเหรอ ใครละใครละ ไม่ดาวน์โหลดโค้ดด้วย ไปเลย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 อ้าวเขาไปแล้วนี่ว่า รอด้วยพี่ส้ม ส้มโออ้าว โอ้โหมีทางลัดตรงนั้นก็ไม่บอก ไม่มีใครบอกเลย ครับเอาใหม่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 ไป ม้วน แล้วก็พุ่ง นั่นแหละ โอ้ holy shit เย่เย่ ฮึบ ไม่ต้องอะไรแล้วไม่ต้องอะไรแล้วไปเลยเร็วๆเนี่ย ดูมัน ไม่ม้วนได้ไหม ไม่ม้วนก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ย อ่ะม้วนก็ม้วน ไป อันนี้รถไฟมา โอ้โหไม่มันบินไกล ตกใจนึกว่าบินไกล อย่ามาล้มนั่นแหละ โอเคด่านที่5แล้ว เริ่มเข้าใกล้ความจริงแล้ว เอ้า เข้าได้แล้วจะอะไรอีกเหรอ อ่ะอ้าว ทำไมตาย ไปด้านล่าง ขึ้น นั่นแหละไป ลองจำลองได้แค่นี้แหละ Let's go เย้เย้ ปึ๊บ ว้าว โอ้ตกใจหมดเลย ค่อยๆไหลไปนั่นแหละ ติดถังนี่แก โอเค ปึ๊บ ผ่านได้อย่างสบาย ปึ๊บ ม้วนหนึ่งตลบพุ่งไป ฟิปไม่ต้องช่างหัวมัน เร็วเร็วไม่ต้องมาติด ไป ไปเลย speed change โอเค speed ได้แค่นี้แหละ อ้าวถึงด้วยโชคดีไป ไม่หายไม่สน พุ่งเข้าเส้นชัยด่วน ใครเข้าแกลลี่มอดเจอจังเลย วันนี้มันคือวันแกลลี่มอดแห่งชาติหรือไงเนี่ย โอเค เริ่มก้าวไกลความจริงแล้วด่านที่6 ด่านทำได้อลังการงานสร้างบูรผู้ฟ้ามาก speed change ม้วน นั่นแหละผ่านด้วยใช้ได้อยู่ ต้องรีบรีบไม่ต้อง ไหลขึ้นไปนั่นแหละอ่ะ ไปเลยไม่ต้องสน ฮึบฮึบ อันนี้ ฟิปช่างหัวมันไม่ฟิป9 90กำ เอ้ยทำไมต้องมาตรงนี้ ไปเลยไม่ต้องฟิปไม่สนใจไม่สนใจครับ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่าล้มอย่าล้มนั่นแหละ โอเค หายจำ โอเค ไป เงินไม่สน ไป ขึ้นไปเลยลองจำ ลองจำ โอ้โห จะถึงแล้วมาอะไรให้อยู่เรียกทำไมไม่ต้องมา นั่นแหละเข้าแล้ว โอเค เนี่ย ด่านที่7เหลืออีก2ด่านก็จะจบแล้วไปเลย อยู่สตีฟจ็อบมาจากไหนเอ้ยนั่นมาสตีฟจีพีไม่ใช่สตีฟจ็อบกำ ไป โอ้โหทำไมฉากมันคือแบบ เหมือนโดนดึงแรงโน้มถ่วงอะมันแบบมันขับไปถนัดอะไรประมาณนั้นนะ ไปเลย แรงโน้มถ่วงเยอะ แล้วเราเป็นบ้าอะไรมาขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่บน ไอเนี่ยรถไฟเนี่ย ถามจริง ตำรวจไม่ต้อง เข้าท่อไปละ มุดท่อแป๊บ ไป อุ้ยถ้าไม่ถึงนี่มีร่วงอ่ะมีเจ็บเลยอ่ะ ไปเลย ไป ไป นี่ ฮึบ ไหลไป ไหลไป โอ้ เกือบไป เฮ้ยตัง เก็บก่อน โอกาสมีให้รีบเก็บ ลอยข้ามได้โชคดีไป โอ้อะไรเนี่ย อะไรนี่ เอ้ยโหถังแก๊สระเบิด โดดลงรถไฟแล้ว โอเค ด่านที่9เฉียดความเริ่มเข้าใกล้แบบความเข้าใกล้ของความเข้าใกล้ความจริงแล้ว อีกนิดเดียวก็จะจบแล้วรู้สึกเป็นอะไรที่ฟิน ฟินเนเล่ ในการที่แคส Game อะไรจบแบบ ไม่ได้ตั้งตัวนี่มันก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ โอเคไป โอ้โหทำไมมาเร็วไปเร็วจังเลย เมื่อกี้แค่พูดนะทำไมมันใกล้จบ Game แล้วล่ะ เฮลิคอปเตอร์ไม่ต้องมาถ่าย ไปเหอะ ไปเหอะเร็วๆ ไม่ห้ามตายนะห้ามตาย ตายทีนี้มีเหลือง งั้นไม่เอาไปด่วน ไปเร็วดึกดำดื่นไปนั่นแหละ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว มาเก็ตเอาอะไรไม่ออกเว้ย มีเหลืองไหมล่ะ โอเค เยี่ยม ถึงในที่สุดแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วนะฮะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดมากเลยเราสามารถเล่น Game นี้จบได้มันน่าดีใจตรงไหนเนี่ย แล้วก็เป็นอะไรที่ดีใจนะสำหรับนักแคส Game หลายคนที่ เล่น Game จบนะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดเลย แต่นะเราก็ต้องทำ Game ต่อไปด้วยไม่ใช่ว่าเราเล่นอยู่ Game เดียวจบแล้วเราไม่เล่นต่อเนี่ยเอ้ย ไม่ได้พูดเกือบไป ไปเลยเร็วๆปึ๊บไหลลงท่อไปเลยนั่นแหละไป อย่าตายนะ ได้สติใหม่ โอเคไป หายจำ อ้าว หายจำ เฉียดไป โอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้นสปีกเชน โอ้โห ทั้ง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ถึงแล้วถึงแล้วเย้ โอ้ ในที่สุดเราก็มาถึงด่านสุดท้ายกันสักทีนะเราก็ผ่านด่านสุดท้ายมาเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะ ก็ยังไงก็สนุกกันไหมเอ่ยนะถ้าไม่สนุกยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะพอดีว่า
More bad weather ahead.
อันนี้พอดีว่ามัน รีบไปหน่อย
Hurricane strikes seem to be inevitable.
นะโอเค ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไซโยนาระบ๊ายบายเดี๋ยวจะไปโปรเจกต์ต่อไปนะบอกไว้เลยนะว่าเป็น Battlefield 4 กับ Goat Simulator นะ 2 Game นี้นะถ้า มี โอกาสก็จะทำ
The city is at risk as Hurricane Adrian approaches.
Goat Simulator ก่อนนะแต่ ถ้าไม่มีเวลาเลยก็อาจจะนะรีบ ก็อาจจะทำ Battlefield 4 อีก part หนึ่งให้ดู เล่นๆกันไปก่อนนะโอเคนะก็บอกไว้แค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ไซโยนาระบ๊ายบายฮะ โอ้ยเหนื่อย